สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับเดี๋ยววันนี้ ผมมาบอกโปรโมชั่นนิดนึงนะก็ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นหมอนทองอย่างเงี้ยครับ แบบเนี้ยตามภาพที่ทุกท่านเห็นตรงเนี้ยนะครับต้นละสามร้อยห้าสิบบาทสินค้ามีนะครับแต่ก็มีจำนวนจำกัดเนอะใครที่สนใจจะต้องรีบนะครับวันนี้เช้านี้ผมขายไปหลายท่านและสองสามเจ้าสำหรับลูกค้าราชบุรีแล้วก็ในพื้นที่หลายท่านละนะครับตอนนี้ผมกำลังไล่เอาสินค้ามาลงนะครับ ก่อนหน้านั้นผมถ่ายคลิปลุงหมูไว้นะครับในแปลงเลี้ยงของเรานะครับวันนี้ผมจะย้ายมาที่สาขาสำนักงานใหญ่ให้กับเพื่อนสมาชิกได้ซื้อกันง่ายๆนะครับนี่ดูแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย แต่ถ้าใครสนใจแบบจะลง ลงกล่องนะครับผมจะย่อมกว่านี้หน่อยนะแต่คิดค่าส่งสองต้นนะครับได้สองต้นสี่ร้อยกล่องเราก็สูงประมาณเมตรห้าสิบเนาะ ก็อยู่ประมาณสักเมตรแปดสิบ ประมาณเนี้ยที่จะลงกล่องได้แต่ถ้าใครมาเอาหน้าสวนก็ประมาณเนี้ย มาเลือกเอาเองนะครับหรือใครจะลดเช่าก็ได้เลย สินค้ามีรองรังกับเพื่อนสมาชิกตอนนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้มีตลอดเวลานะครับตอนนี้ดูเดี๋ยวทีนี้ เราก็จะเอามาเรียงครับเอามาเรียงนะเนี่ยอยู่บนรถอีก ตอนนี้รถผมนะครับไปอยู่ในช่วงการขนย้ายจากสาขาที่เราสาขาสองที่เราเลี้ยงนะครับแบบนี้ เดินเข้ามาแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เสร็จแล้วเราก็จะเรียง กับพันหมอนทองทรงกิ่งกระโดงสนใจต้นละสามร้อยห้าสิบบาทลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวผมสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซน ทุกท่านดูนะผมสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนดูต้นดิ ดูต้นดิใครมาเอาก็มาคัดเอาเองนะครับสวยๆแข็งแกร่งแข็งแรงทรงพุ่มแบบนี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทสนใจโทรเบอร์ผมครับที่ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้าอีกครั้งนะครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้าหรือ LINE แอด kingpandurian เดี๋ยวให้แอดมินใส่ไปให้นะครับติดต่อได้เลย สนใจต้องรีบเพราะสินค้ามีแต่ก็มีจำกัดครับสวัสดีครับ